มีเรื่องอยากให้ช่วย ฉันอยากให้พวกนายที่เป็นเพื่อนสนิทมาขายของกับฉัน ก็งานง่ายๆแหละ ก็แค่ต้องพูดสองสามประโยค
เดี๋ยวสิ ของในมือนั่น คิดจะให้เราพูดอะไร
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ
เอ๊ะ
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา วันนี้เฉาก๊วยชากังราวของเราก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับ
ไปเจ้าพวกใจไม่ได้เลยเหรอ เห็นเจนบอกว่าเงินมันขาดมือ
ลองแล้ว แล้ว แล้วถ้าเป็นซอยชาล่ะ ถ้าเป็นเธอ เธอไม่เลือกงานอยู่แล้วแน่นอน โอ้จริงดิ นี่พวกเราสามคนจะต้องไปขายเฉาก๊วยจริงๆเหรอ ของแบบนั้นน่ะ ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ แต่นี่เป็นเฉาก๊วยแท้จากจีน
เกี่ยวเหี้ยอะไรวะสัตว์สัตว์หน้าแม่ง